ครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม PTTN Gamer วันนี้ก็จะมารีวิว mod กันอีกแล้วนะครับผมแต่ mod นี้เป็นของเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ ของเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้า นั้นไม่มีหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเวอร์ชันเอ้ยตัว beta หรือว่าตัว test นะครับอ่าสำหรับ mod ที่จะมารีวิวในวัน อย่าพูดเร็วดิวะสำหรับ mod ที่จะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ Keep Mod นะ mod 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 Keep In KeeP Inventory Drop นะครับ หรือว่าพวกนี้ก็คือ mod ตายแล้วของไม่ตกนะครับ เราจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ด้วยการที่ผมจะเทลาวา เอาไว้สักสี่ช่อง อย่างเงี้ย อ่า แล้วผมจะเปลี่ยนตัวเองเป็นโหมด Survival ในตัวน่าจะมีเพชรเนาะ อ่า ไม่มีนะครับ ผมก็จะทำการเสกของที่มีค่ามาไว้นะครับ อ่า มีค่า มีค่าหน่อยก็เพชรเลย สองร้อยห้าสิบห้า อันนะครับ แล้วมาถือดูกันนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม เดินลงไปนะครับ ตุ๊บตุ๊บอ่า เห็นไหมครับ น่า นี่นี่ โอเค สักครู่ ปรับเป็นคีทีแป๊บ อ่า ใช่ไหมครับ เราตายพอดี เราตายพอดี เห็นไหมครับ ของมันไม่ตก หรือว่าจะไป test ให้ไกลกว่านี้ อ่า เดี๋ยวผมไป test ให้ไกลกว่านี้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดเกิด จุดเกิด อ่า มันเป็นจุดเกิดนะครับ อาจจะเงียบไปบางช่วงนะครับ เนื่องจากคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะครับ อัพคลิปทีๆเลย มัน ไม่ครับ มันอัปเดตมาหลายเวอร์ หลายตัวแล้ว ผมก็แบบ โอ้ ต้องขยันหน่อยแล้ว ช่วงนี้มันอัพมา มันอัปเดตเวอร์ชันมาบ่อยอย่างงี้ อ่า เราไปดูกันเลยนะ ผมจะทำตรงนี้ ไม่ต้องวางลาวาเลอะ ไม่ต้องวางลาวาเยอะหรอกเนาะ มัน แค่นี้ก็พอนะครับ อ่า ปรับเป็น Survival เพื่อให้มันแน่ชัด อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ เพชร เก้าสิบเก้า อันใช่ไหมครับ ปกติหล่น พอเราตายแล้วของมันกระจายใช่ไหมครับ เดินลงไปดูเลย ตุ๊บ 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 อ่า ไม่ อ่า นี่ใช่ไหมครับ ของไม่ตกเห็นไหมครับ อ่า แล้วเราไปดูในช่องแชทนะครับ ว่าเราตายเพราะอะไรไหนวะ นี่ครับ โยผมเบ็ดเกี่ยวอะไรกัน อ่า เอาเป็นว่า mod นี้นะครับ ตายแล้วของมันไม่ตกนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับ mod นี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็น mod ป้องกันแล้วเวลา mod ป้องกันตายของไม่ตก เวลาเราตายของเราจะได้ไม่หายนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ดาวน์โหลด mod ไปเล่นกันได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ผม PTTN Gamer ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ